วัสดีฮะทุกคนวันนี้เรามารีวิวหุ้นยากันหน่อยนะครับ หุ้นนี้คิดจะรีวิวมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะเพิ่งมีโอกาสได้เข้าไปศึกษานะ แล้วก็คิดว่าน่าสนใจมากๆเลยนะฮะก็เลยอยากจะนำมารีวิวให้กับทุกคนนะครับเผื่อมีใครลงทุนหุ้นนี้อยู่ หรือใครที่กำลังเล็งหุ้นนี้อยู่นะครับ หุ้น vertex pharmaceuticals นะเพื่อนๆหรือว่าตัวย่อนะครับ VRTX นะครับหุ้นนี้นะครับเพื่อนๆเป็นบริษัทยาชีวเภสัชนะฮะซึ่งนะครับ เป็นบริษัทระดับโลกนะครับที่มุ่งเน้นการค้นคว้าแล้วก็พัฒนายาสำหรับโรคที่เกี่ยวกับโรคร้ายแรงนะบริษัทนี้เนี่ยมีชื่อเสียงนะครับในการพัฒนายารักษาโรคนะครับ cystic fibrosis นะครับหรือว่าโรค ซี เอฟ นะที่หลายๆคนอาจจะคุ้นกันนะครับซึ่งโรคนี้นะเพื่อนๆเป็นโรคทางพันธุกรรมนะที่ส่งผลต่อปอดและระบบย่อยอาหารเป็นหลักนั่นเองนะครับ ซึ่งยาเด่นๆของ vertex pharmaceuticals นะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ และนี่เป็น list นะฮะที่ เขาเนี่ยได้รับการ approve ยาเหล่านี้แล้วนะฮะเพื่อนๆยาเด่นตัวแรกเลยนะฮะก็คือยา cystic fibrosis นะเพื่อนๆยาสำหรับรักษาโรคนี้นะครับก็จะเป็นยาในกลุ่ม Trikafta นะครับ Kaftrio นะฮะซึ่งยานี้เนี่ยเป็นยาที่ใช้รักษาผู้ป่วยโรค ซี เอฟ ที่มีการกลายพันธุ์นะฮะเพื่อนๆซึ่งพบได้บ่อยที่สุดเลยนะฮะสำหรับยาตัวนี้นะครับและ Casgevy นะเพื่อนการบำบัดด้วยยีนครับ CRISPR ไนน์ นะที่ใช้ในการรักษาโรค เซลเคียวนะหรือว่า Sickle Cell นั่นเองนะครับ Disease นะฮะและโรคเบต้าทาลัสซีเมียนะฮะเขาก็มียาแบบนี้อยู่ด้วยนะเพื่อนๆและยานะครับ Journavx นะฮะยาตัวนี้นะครับช่วยบรรเทาอาการปวดแบบเฉียบพลันได้ด้วยนะและนอกจากนั้นเพื่อนก็ยังมียาอีกหลายประเภทเลยนะครับ ที่ให้เพื่อนๆดูตรงหน้าจอตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็แถบประเทศที่จำหน่ายนะฮะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในยุโรปแล้วก็อเมริกาเป็นหลักนะครับสำหรับยากลุ่มนี้นะฮะเอเชียบ้านเราเนี่ยก็อาจจะ ยังไม่ได้ มีวางจำหน่ายอย่างแพร่หลายเท่าที่ควรนะเพื่อนแต่ก็อาจจะหาได้บ้างนะครับตามโรงพยาบาลเอกชนนะครับชื่อดังหรือว่าอาจจะต้อง import เข้ามานะฮะสำหรับยาหายากประเภทนี้นะฮะทีนี้เรามาดูเขาในเวทีโลกกันหน่อยนะว่าตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะ vertex pharmaceuticals อยู่ที่อันดับที่ สิบสี่นะเพื่อนหากเราพิจารณาใน sector ของ Biotech Company นะฮะเพื่อนๆอันดับหนึ่งก็ยังคงเป็น Lilly นะฮะ Johnson AbbVie Novo นะครับและก็หุ้นที่เรากำลังพูดถึงนะฮะอยู่ตรงนี้นะเพื่อน Market Size ก็ไม่ได้เล็กเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหนึ่งสี่ billion นะครับรีวิวณวันนี้นะฮะทีนี้เรามาดูประวัติการเติบโตของเขาหน่อยนะเพื่อนตั้งแต่เข้าตลาดมานะครับถือว่ามีการเติบโตที่ค่อนข้างน่าประทับใจนะฮะ Market Size เนี่ยโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะเพื่อนเนี่ยลองดูนะครับ และโตหนักๆจริงๆนะฮะเข้าสู่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมานะเพื่อนเนี่ยโตได้ดีมากๆนะครับแม้ว่าราคาเนี่ย หรือว่า Market Size เนี่ยค่อนข้างที่จะผันผวนเพื่อนๆลองดูจากรอยหยักตรงนี้ได้นะครับ แต่สุดท้ายนะฮะก็โตมาโดยตลอดนะครับ และถ้าเราลองมาดูประวัติการเติบโตต่อปีเขาหน่อยนั้นเพื่อนเข้าตลาด หนึ่งเก้าเก้าหก นะก็ถือว่าอยู่มานานมากๆนะครับ จาก Market Size นะตอนนั้น ศูนย์จุดแปดสี่ billion นั้นเพื่อนก้าวเข้ามานะฮะโตขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะเพื่อนๆมีขึ้นบ้างลงบ้างนะครับ อัตราการเติบโตต่อปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเลขสองหลักนะครับ มีตัวแดงตัวเขียวปะปนกันไปนะครับ แต่อัตราการเติบโตเนี่ยค่อนข้างน่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับ นานๆจะมีตัวแดงโผล่มาทีนะฮะ และปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า นะเพื่อน Market Size เกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ billion เข้าไปแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างดี และค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะครับสำหรับบริษัทอย่าง Vertex นะครับ ทุกคนลองดูงบการเงินนะครับ คิว สี่ ที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็งบปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งปีนะครับ อันนี้เป็น Financial Highlight จาก Official ของบริษัทเองนะครับ รายได้หลักๆนะเพื่อน Total Product Revenue นะครับ ถือว่ามีการเติบโตขึ้นนะครับ อย่างมีนัยสำคัญฮะ นี่ฮะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ รายได้อยู่ที่ เก้าจุดแปด billion ครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะโตมาเป็น สิบเอ็ด billion นะครับ และถ้าเทียบ คิว สี่ นะครับ ของปี สองสี่ เทียบกับ คิว สี่ ปี สองสาม นะครับ ก็ถือว่ารายได้โตขึ้นมาเช่นเดียวกันครับ รายได้หลักของเขานะมาจากยาตัวนี้นะฮะ Trikafta นะครับ แล้วก็ Kaftrio นะฮะ ซึ่งยาตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าสร้างยอดขายให้บริษัทค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะฮะ จาก แปดจุดเก้า billion ครับ มาเป็น สิบ billion นั่นเองนะครับ นี่นะ และถ้า non-GAAP operating income นะฮะ ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ แล้วก็หลายๆ factor นะครับ ก็ดีขึ้น แล้วก็บรรทัดสุดท้ายที่หน้าจอบังอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ ก็คือในส่วนของเงินนั่นเองนะ เงินสดนะครับ แล้วก็กระแสนะครับ กระแสเงินสดของเขานะฮะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะ ถึงแม้ว่าอาจจะลดกว่าปี สองพันยี่สิบสาม ก็ตามนะครับ แต่ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่โอเคนะครับ และนี่ก็เป็น pipeline นะเพื่อนๆ ที่เขาจะทำต่อนะฮะในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ บริษัทนี้เนี่ยเด่นมากๆนะครับ ด้านการพัฒนายารักษาโรคหายากต่างๆนะครับ แล้วก็เด่นด้านการรักษาการบำบัดด้วยยีนด้วยนะฮะ บริษัทนี้นะฮะเพื่อนก็ถือว่ายาของเขาเนี่ยหาคนที่จะมาเลียนแบบนะครับ แล้วก็ก๊อปปี้เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเป็นยาที่ค่อนข้างเฉพาะนะฮะ แล้วก็บริษัทเนี่ยก็เติบโตอย่างมหาศาลนะครับ จากการผลิตยาเหล่านี้นะเพื่อนๆ แม้ว่าจะไม่ได้แมสมากนะครับในตลาดนะครับ แต่การที่ทำยาที่คนอื่นทำไม่ได้นะครับ มันก็เป็นเหมือนหนึ่งจุดเด่นของบริษัทได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดให้กับเพื่อนๆมากนักนะครับ แต่ก็จะชี้ให้เพื่อนๆเห็นว่า pipeline ของเขาในปีนี้ก็ยังดำเนินต่อไปนะครับ ทั้งการพัฒนาตัวยาเดิมให้ดีขึ้นนะครับ การค้นคว้าวิจัยนะครับ ด้านใหม่ๆนะ การบำบัดด้วยยีนด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ก็อาจจะตามมานะครับในปีนี้หรือปีถัดๆไปนั่นเองนะครับ ทีนี้นะฮะเราลองมาดูพื้นฐานนะครับจาก Investing Pro กันหน่อยนะครับ Vertex นะเพื่อนๆ ราคาตอนนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เหรียญนะครับ ก็ หุ้นนี้นะฮะถือว่าอาจจะแพงไปสักนิดนึงครับ มีdownside อยู่ที่ประมาณลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาปัจจุบันฮะราคาที่ควรจะเป็นฮะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเก้า นะฮะเหรียญนะครับ หากเรามาดู Financial Health นั้นเพื่อนได้เกณฑ์ Good Performance เลยนะครับที่ สาม คะแนนนะครับสำหรับ Factor ต่างๆ เพื่อนๆก็ลองดูด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ราคาหุ้นนั้นเพื่อน สิบ ปีที่ผ่านมานะฮะทำผลตอบแทนไปได้ สามร้อยยี่สิบหก นะครับ ห้า ปีย้อนหลังนะฮะก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะก็ถือว่าไม่แย่นะครับ หนึ่ง ปีย้อนหลังนะฮะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม เดือนย้อนหลังนั้นเพื่อนขึ้นมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะตั้งแต่ต้นปีนะครับ ไตรมาสย้อนหลังหน่อยนะ เมื่อกี้เราเจาะไตรมาสสี่อย่างเดียวเนาะทีนี้เราให้ดูตัวเลขนะครับของไตรมาสว่าทำผลงานได้ดีมากแค่ไหนนะย้อนหลังนะครับ ย้อนไปไกลนะฮะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะเพื่อนๆเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ การทำ ไตรมาสเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะ อี พี เอส เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามถึงสี่ นะครับ มีพลาดบ้างนะหนึ่งไตรมาสนะครับ นั่นก็คือ June ปี สองสี่ นะถือว่าติดลบหนักนะครับ แล้วก็พลาดไตรมาสอย่างแรงนะครับ แต่ถ้าดูกันดีๆแล้วเนี่ย บริษัทถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคนะ มีพลาดบ้างนะครับ อย่างไตรมาสล่าสุดก็พลาดนะฮะ การเติบโตต่อปีเนี่ยก็ถือว่าทำรายได้ได้ค่อนข้างใช้ได้นะครับ และ revenue เนี่ยก็ถือว่า ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบคู่แข่งกันหน่อยนะครับสำหรับหุ้น Vertex นะครับ ผมจะเทียบกับหุ้นอย่าง Bluebird นะครับ Bio นะหุ้น Regeneron นะครับ หุ้น Amgen นะครับ แล้วก็หุ้น Gilead นั่นเองนะฮะ โดยเราจะเทียบ Gross Profit Margin นะครับ พี อี Ratio นะครับ แล้วก็ Market Size นะฮะ Market Size เนี่ยอยู่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะเพื่อน มี Regeneron นะครับที่ ต่ำกว่าเพื่อนนะครับ อาจจะบริษัทยังไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เท่ากับบริษัทอื่นๆฮะ Gross Profit Margin เนี่ยบริษัทอย่าง Vertex เนี่ยทำกำไรได้ดีที่สุดนะครับ ตามมาด้วยบริษัทอย่าง Gilead นั่นเองนะครับ ที่เป็นอันดับที่สองนะครับ หากเรามาดู พี อี Ratio นะครับ Vertex เองก็แพงที่สุดนะครับในบรรดากลุ่มที่เอามาเทียบกันเช่นเดียวกันฮะสำหรับ Market Size เนี่ยก็ถือว่า Amgen อาจจะใหญ่ที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าเป็นบริษัท Biotech นะครับที่เป็นยักษ์ใหญ่นะแต่ Amgen ไม่ได้ ไม่ได้เจาะลึกนะครับ ไม่ได้เก่งเฉพาะด้านนะครับ คล้ายๆกับ Vertex ที่เขาทำยาหายากโดยเฉพาะนะครับ Amgen เนี่ยเขาก็ยังมีพอร์ตยาอื่นๆนะครับที่มีความหลากหลายมากกว่า Vertex นั่นเองนะฮะ ทีนี้เราลองมาเทียบกับ เอส แอนด์ พี แล้วก็ Benchmark กันหน่อยนะครับ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำผลตอบแทนนะครับ เอาชนะนะฮะ benchmark ไปได้นะครับ แต่ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับ เอส แอนด์ พี นะ แอบจะแพ้ เอส แอนด์ พี อยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ด้วยราคาของภาค Biotech ที่อาจจะปรับตัวลงช่วงนี้นะครับ แต่ด้วยความที่หุ้น tech โดนเทขายนะครับ หุ้นนี้ก็ได้รับอานิสงส์นะ เนื่องจากว่าเป็นหุ้นที่คล้ายๆ defensive อยู่ด้วยนะครับ แม้ว่าหุ้นนี้จะไม่จ่ายปันผลนะเพื่อนๆ แต่ว่าหุ้นนี้นะครับก็น่าจะได้รับแรงซื้อนะครับในยามที่หุ้น growth ปรับตัวลดลงนั่นเองนะฮะ เราลองมาเทียบนะครับงบการเงินแบบละเอียดนะครับของหุ้น Vertex นะฮะ Gilead นะครับแล้วก็ Regeneron นะเพื่อนๆ เราจะเทียบสุขภาพทางการเงินนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะสำหรับสุขภาพทางการเงินนะฮะถ้าเราลองเอามาเทียบกันนะครับทั้งอัตราหนี้นะครับ Quick Ratio นะครับกระแสเงินสดต่างๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าบริษัทอย่าง Regeneron เนี่ยกระแสเงินสดเนี่ยเอาชนะนะครับเยอะที่สุดนะในบรรดากลุ่มนะครับตามมาด้วย Gilead นะแล้วก็ Vertex เนี่ยกระแสเงินสดอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับถ้าเทียบกับคู่แข่งแต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเพื่อนก็ดีอยู่นะครับทีนี้เรามาดูประสิทธิภาพการทำกำไรหน่อยนะประสิทธิภาพการทำกำไรก็ยังคงเป็น อาร์ อี จี เอ็น เหมือนเดิมนะถือว่าทำได้ดีในทุกๆ factor เลยนะเพื่อนๆเนี่ย Operating Profit Margin ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ Gross Profit Margin นะครับก็ทำได้ดีนะครับเนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับถือว่ากำไรสูงมากๆเลยนะซึ่งบริษัทยาส่วนใหญ่นะเป็นยาหายากด้วยนะครับกำไรมันสูงอยู่แล้วเพื่อนๆนะครับเนี่ย Net Profit Margin นะฮะอันเนี้ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าสูงมากเลยนะครับตามมาด้วย Vertex นะที่เกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Gilead เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี นะฮะก็เข้าทาง อาร์ อี จี เอ็น หมดนะครับก็เอาไปเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูเนาะว่าในกลุ่มยาหายากเนี่ยหุ้นตัวไหนเด่นที่ตรงไหนนะครับเอางบการเงินมาให้เพื่อนๆดูนะอันนี้ข้อมูลจาก Deepscope นั่นเองนะฮะหากใครที่สนใจนะฮะอยากเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกแบบนี้นะครับทั้ง Deepscope แล้วก็ทั้ง Investing Pro นะเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ที่ช่องคอมเมนต์แล้วกันนะครับเผื่อใครจะไปสมัครใช้งานนะมีส่วนลดด้วยนะครับเพื่อนๆอ่านรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะฮะแล้วราคาตอนนี้น่าเข้าหรือยังนะดูทรงกราฟแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นขาขึ้นนะครับของฝั่งหุ้นยานะฮะและ Vertex เองนะครับก็ถือว่าขึ้นมาได้ไกลมากแล้วนะฮะจากจุดต่ำสุดนะครับถือว่าขึ้นมาได้ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะฮะหากเพื่อนๆอยากจะเข้านะฮะรอตรงนี้นะครับรอเขาชนแนวต้านหน่อยดีกว่านะแล้วก็เก็บที่ต่ำหน่อยนะครับที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ Vertex นะและให้ไว้อีกไม้หนึ่งนะครับซึ่งเป็นจุดต่ำสุดที่แนวรับนี้ค่อนข้างแข็งนะที่ประมาณ สาม ร้อยเก้าสิบสอง นั่นเองนะครับ โดยรวมนะเพื่อนๆบริษัทนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นบริษัทที่น่าจับตามองนะ เพราะว่ามีรายได้หลักนะครับจากการพัฒนายาหายากอย่างยา ซี เอฟ เนาะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ามันก็เป็นความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะ เพราะว่าบริษัทเนี่ยมีรายได้หลักนะครับเพียงแค่ยาตัวนี้นะฮะ มันเหมือนจะเป็นความเสี่ยงนะเพื่อนๆหากยาตัวนี้นะครับได้รับผลกระทบนะ ไม่ว่าจะเป็นการกดดันด้านราคายานะครับ ความเสี่ยงด้านกฎระเบียบต่างๆที่อาจจะมีมากขึ้นในอนาคตนะครับ แม้ว่าบริษัทเนี่ยจะพยายามขยายตลาดเนาะไปยังตลาดอื่นๆอย่างที่ผมบอกไป ทั้งยาแก้ปวดนะครับ โรคไต โรคเบาหวานนะครับ หรือว่าพอร์ตยาอื่นๆของเขานะ แต่ณตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันมากเท่าที่ควรนะครับ รายได้หลักก็ยังคงมาจากการรักษาโรค ซี เอฟ อยู่นั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นความเสี่ยงที่อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะครับ แล้วก็นโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลมากๆนะครับกับอุตสาหกรรมยานะ การที่เขาจะเข้าควบคุมราคายาเนี่ยภาคยาเนี่ยได้รับการกดดันอย่างแน่นอนครับ สำหรับใครที่ลงทุนหุ้นนี้อยู่นะเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ชื่นชอบหุ้นนี้ที่ตรงไหนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้จักนะครับหุ้นอย่าง Vertex มากยิ่งขึ้นนะ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวยามากนักนะเพื่อนๆ แต่ก็คิดว่าข้อมูลแค่นี้นะฮะน่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยพอจะมองภาพหุ้น Vertex ออกแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะฮะ และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ